คุยกับตัวเองวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืน 21 นาที ก็เพิ่งกลับมาจาก ไปดูเพื่อนเรามานะ ก็คือ น่าจะถ้าใครติดตาม IG เตยอยู่ก็จะรู้ว่าเพื่อนเตยแบบว่าเป็นนักร้อง ซึ่งเรารู้จักกันได้เพราะว่าการร้องเพลง เตยก็เป็นหนึ่งในนักร้องเหมือนกัน ถ้าฟังเสียงก็อาจจะรู้ <laughs> คือคนบอกว่าเตยเสียงคามแบบเสียงฟังแล้วมันดูแบบ เย็นอะไรเงี้ย ฟังแล้วดู นิ่งดูจริงเหรอ คือข้างในเตยมันไม่ได้คามเลยนะเว้ย คามแบบ CALM อะ แต่ว่าคนที่ฟังเสียงเตยแล้วเขาบอกว่าเออเขาฟังแล้วเขารู้สึกคามอะไรเงี้ยเตยแบบ จริงเหรอวะ นี่เตยก็เพิ่งกลับมาจากที่ บาร์หนึ่งนะ ก็ไปดูเพื่อนซึ่งคืนมันเป็นธีมแบบ Thai night ที่แบบร้องเพลงภาษาไทยอะไรเงี้ย แล้วเตยก็แบบชอบมาก คือตอนแรกที่เตยเห็นแบบโปสเตอร์แล้วเตยแบบ เฮ้ย แบบเพื่อนเตยปกติมันจะแบบร้องเพลงฝรั่งอะไรเงี้ย แล้ววันนี้มันร้องเพลงไทยแล้วเตยแบบ ต้องไป เตยก็เลยบอกเพื่อนสนิทเตยคนนึงว่าแบบเฮ้ยมึงแบบ ต้องไปว่ะ เพราะว่าปกติเพื่อนเราไม่ค่อยได้ร้องเพลงไทยอะไรเงี้ย แล้ววันนี้มันร้องอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบอยากฟัง เพราะจริงๆแล้วเรารู้ว่าเพื่อนเราอะร้องเพลงเพราะ เพลงไทยเพราะอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ไปฟัง แล้วก็ได้ไปแจมด้วย ได้ไปร้องเพลง ซึ่งเพลงที่เราร้องกันก็คือขอบใจจริงๆ รู้อายุเลยเนาะ ว่าแบบอายุเท่าไหร่ แต่จริงๆเราว่าน้องๆก็น่าจะฟังเพลงเก่าอะนะ จริงๆแล้วเราก็ได้ย้อนกลับไปฟังเพลงเก่าเยอะมาก ตอนที่เราขับรถมาจากที่จิม ที่ยิม แล้วก็กลับมาขับมาที่ บาร์ ก็คือฟังเพลงเก่าๆอะไรเงี้ย ก็แบบเฮ้ยเพลงเก่าๆแม่งแบบ เนื้อหามันบาดจิตบาดใจดีจังเลย มันไม่เหมือนเพลงใหม่ๆที่แบบ เหมือนก็แต่ง คือเราไม่ได้ว่าเพลงใหม่มันไม่ดี มันก็มีดีในแง่ของมัน แต่ว่ามันแตกต่างจากเพลงแบบยุคก่อนๆที่เขาแต่งมาแล้วแบบ เขากลั่นออกมาจากจิตใจอะทุกคน เก็ตปะ มันไม่เหมือนแบบยุคนี้แบบยกตัวอย่าง มันไม่ใช่เพลงไม่ดีนะเว้ย แต่มันแค่แบบคนละแบบ อย่างแบบยุคก่อนก็คือยุคก่อนจะแบบสมมติขอบใจจริงๆเนี่ยที่เราร้องแบบ อยากขอบใจสักครั้งหนึ่งถ้า หากรักนี้ไม่มีเธอลวงหลอกไว้ แล้วมันพูดแบบตรงๆอ่ะ ฉันนี่คงงมงายเห็นรักดีเกินไปไม่มีวันจะรู้ ฉันเจ็บครั้งนี้ฉันมีเธอเป็นดังครู สอนฉันให้เข้าใจรักเราเป็นเช่นไร เข้าใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบยุคนี้ก็จะเป็นแบบ คือมันก็ คือมันคนละแบบมากกว่าแบบ อ่ะ for example แบบเลิกกักแล้วรักก่อนนะเตง เดี๋ยวกันเลยเดบิวเลยไหมอะไรเงี้ยแต่เธอต้องยอมรับว่าเธอชอบฉันไง เลิกกักแล้วรัก แล้วรักก่อนครับจาน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นยุคสมัยอ่ะแต่แบบได้กลับไปฟังเพลงเก่าๆอีกครั้งหนึ่งมันก็แบบมีความสุขอ่ะมันแบบ มีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลับมาด้วยแบบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้มี topic อะไรมาก แต่ว่าอยากจะพูดถึง สิ่งที่ตัวเอง enjoy doing finally นะทุกคนมันไม่มีเสียงที่จะมาแทรกทำให้แบบเสียงมันเป็นคลื่นรบกวนอีกแล้วเพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนสาย แล้วสายนี้ก็คือเป็นสายที่เราสามารถจะขยับมันได้อะไรก็ได้ โดยที่ไม่มีคลื่นรบกวนหรือใดๆ อีกต่อไปแล้ว finally finally they're opening up the gates <sighs> นั่นแหละ ทุกคนยังฟังเตยอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรอ่ะ <laughs> คือแบบ อยู่ดีก็เป็น randomly คือเตยมีความกลุ่มๆนิดนึงนะก็แบบมีความ a little bit drunk เดี๋ยวอาทิตย์นี้เตยจะ วันอาทิตย์ที่เตยลง episode นี้เตยก็จะไปทะเลนะทุกคน I'm back to the ocean again ก็ can't wait คือมันเป็นการไปทะเลที่ตื่นเต้นมากในครั้งนี้ไม่รู้ทำไมว่าจะไปกับเพื่อนๆเพราะปกติเตยจะไป คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไปกับเพื่อนๆมันก็คงจะสนุกอีกแบบนึงอะไรเงี้ย มีกิจกรรมกับเพื่อนๆมากมายในปีนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ รู้สึกดีอ่ะเพราะว่าปกติ เตยจะเป็นคนที่แบบ lone wolf มากๆทำอะไรก็ทำคนเดียวไปเที่ยวก็ไปเที่ยวคนเดียวไม่ค่อยไปเที่ยวกับเพื่อนเท่าไหร่เพราะว่า ด้วยไลฟ์สไตล์ของเราตอนก่อนเราเป็นแบบเป็นแอร์เนาะ เวลาก็จะไม่ค่อยตรงกับเพื่อนพอ จะไปไหนทีนึงก็แบบคือเป็นการตัดสินใจที่ปุบปับก็ไม่สามารถจะแบบนัดใครไปด้วยได้ เราก็จะต้องไปคนเดียวอะไรเงี้ย ก็ แต่ก่อนมันเป็นยังไงนะไปคนเดียว คือมันมีความกลัวในแรกเริ่ม อันนี้เป็นคำแนะนำสำหรับคนที่แบบอยากไปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ย มันไม่แปลกเลยเว้ยทุกคนถ้ามันจะแบบมีความกลัวในแรกเริ่มเพราะว่าเราก็กลัวเหมือนกันแต่เราบังคับตัวเองด้วยการแบบ ไปเลย จองตั๋วทันทีทำวีซ่าทันที ทำเลย ไม่ hesitate คือมันมี hesitation แป๊บหนึ่งแล้วมันก็แบบ โอเคทำจบ เรารู้ตัวอีกทีก็คือจองตั๋วแล้วแล้วก็ไปสนามบินจากกระเป๋าแล้วอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็เดินทางแบบคนเดียวจนชินเพราะว่าเวลากลับบ้านอะไรเงี้ยก็เดินทางคนเดียว จนชิน แล้วพอต้องมาเดินทางกับ คนอื่นอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นการแบบ มันเป็นความคิดที่แบบเฮ้ย เราต้องไปกับเพื่อนคนอื่น มันก็จะมีการ compromise มันจะมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ การ plan การ ถาม feedback ทำโพลว่าแบบ เออไปยังไงดีทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย get ไหม มันจะไม่ใช่เราคนเดียวละที่เราแบบเฮ้ยเช่ารถแล้วไปคนเดียว อย่างรอบก่อนที่เราไปทะเลเนี่ย เราก็เช่ารถคนเดียว เราไม่ต้องปรึกษาใคร เราสะดวกแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น แต่รอบนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ว่า ทุกคนโอเคอย่างนี้ไหม ทุกคนโอเคอย่างนี้ไหม ที่พักโอเคไหมอะไรเงี้ย คือมันก็มีความแบบ annoying ตรง part ที่เราจะต้องคอยถามทุกคนอะนะ แต่ก็พอไปเที่ยวเราไปอยู่ด้วยกันมันก็คงสนุกดีอีกแบบนึง ซึ่งก็ยังไม่ได้ไป แต่จะไปในอาทิตย์นี้ก็ let's see อะไรเงี้ยนะ ก็มีความตื่นเต้น เพราะว่าจะได้ไปดำน้ำแล้วก็ไปเซิร์ฟ จริงๆแต่ไม่ได้ชอบเซิร์ฟขนาดนั้นเพราะว่า จะรู้สึกว่าคือเตยเรียนเซิร์ฟหลายหลายรอบมาก เรียนมานานแล้ว ไปเรียนทั้งที่กะตะทั้งที่บาหลี แล้วก็เรียนล่าสุดก็คือที่เขาหลัก รอบเนี้ยกะว่าจะไม่เรียนละ เพราะเรารู้สึกว่าเออเรารู้ละว่าเราต้องเซิร์ฟประมาณไหน แต่ว่ากระดานเซิร์ฟที่มันบางเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้น อะไรประมาณนี้ เราก็ต้องฝึก ตรงนั้น ซึ่งรอบนี้จะเป็นการฝึกเซิร์ฟอย่างจริงจัง ซึ่งการเล่นกับธรรมชาติเป็นอะไรที่แบบ คือเตยยังไม่ได้เข้าสู่ศาสตร์การเซิร์ฟอย่างจริงจัง แต่เตยรู้สึกว่า มันทำให้เราได้เข้าใจธรรมชาติในหลายหลากหลายรูปแบบ ในรูปแบบหนึ่งละกัน ไม่ใช่หลากหลายรูปแบบ คือคลื่นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ มันเหมือนเป็นเหตุการณ์ในชีวิตที่แบบ อยู่ดีก็เข้ามา อยู่ดีก็เปลี่ยนแปลง มันเป็นความเปลี่ยนแปลงอะทุกคน get ปะ แบบ เราไม่มีทางรู้ว่า คลื่นลูกนี้จะทำให้เรา ล้มไหม คลื่นลูกนี้มันจะม้วนไหม คลื่นลูกนี้จะ ใหญ่แล้วทำให้เราเซิร์ฟไปได้ไกลไหม คลื่นลูกนี้จะทำให้เรายืนแบบไหน แต่เราก็คือไปตามเขา ให้เขานำเรา แล้วก็ไปตามเขา ซึ่ง มันก็เหมือนการใช้ชีวิตเหมือนกันเนาะ แบบอะไรจะเกิดก็เกิด แล้วเราก็แค่ไปตาม สิ่งที่เกิดขึ้น give it a go เพื่อนเราชอบพูดแบบเป็นสำเนียงออสซี่แบบ give it a go just give it a go อะไรประมาณเนี้ย เออ เป็นกีฬาที่จริงๆแล้ว ถ้าใครเจอแก่นของมันก็จะสนุกกับมัน สนุกกับความไม่แน่นอน สนุกกับความไม่รู้ สนุกกับ the unknown ว่าแบบมันจะเป็นแบบไหน แล้วเราก็ surf ฉันตั้งแอร์ไว้ในโหมดที่มันไม่ควรจะเป็นถูกต้องไหม มันเลยแบบติดๆดับๆ หันไปเจอดอกลิลลี่ตรงโต๊ะ คือเตยซื้อลิลลี่มา2ก้าน แล้วก็ลิลลี่ก็เริ่มแบบ เหี่ยวเฉาแล้ว ตรงนี้ก็คือเหี่ยวเฉาอย่างมาก <sighs> ดอกไม้ธรรมชาติก็มีกาลเวลาของมัน ล่าสุดก็คือแผ่นดินไหว แต่พูดไปแล้วเพราะว่าวันที่ได้อัดพอดแคสต์ อัน episode ที่แล้วก็คือเป็นวันที่มีแผ่นดินไหว ชีวิตมัน fragile มากทุกคนแบบมันไม่มีใครรู้เลยว่าแบบ อะไรจะเกิดขึ้น มันก็ทำให้เตยรู้สึกว่าเตยอยากจะ ทำบางสิ่งบางอย่างที่เตยอยากที่จะทำ มากขึ้น แบบ มีอย่างที่ผุดขึ้นมาในหัวเตยเว้ยเตยแบบอยากบอกชอบคนที่เตยชอบอยู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เก็ตป่ะเพราะแต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เตยจะแบบ จะอยู่ไหมอ่ะมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แบบนี่คือ priority ของเตย <laughs> คือบอกชอบคนที่เตยชอบไม่มันยิ่งเป็น urge แบบคือเป็นอะไรที่ทำให้เตยรู้สึกว่าเตยอยากทำอ่ะ ซึ่งแปลกมากทำไมเป็นเรื่องนี้วะ เก็ตป่ะแบบอยากบอกให้เขารู้แล้วก็แบบ ช่างแม่งนะเขาจะตอบว่าแบบ แบบไม่ได้ชอบ เธอแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ช่างแม่งเลยไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยเก็ตปะ เพราะแบบชีวิตมันสั้นอะชีวิตมันแบบ fragile มันช่างเปราะบางเหลือเกินที่เราจะ เก็บงำบางสิ่งบางอย่างไว้เราไม่ได้บอกถ้าสมมติว่าวันนึงเราไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันพรุ่งนี้เลยอะความไม่แน่นอนความแบบเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกๆวันมันทำให้เตยรู้สึกว่า มีอะไรหรือแบบอะไรในใจที่อยู่มีก็คือบอก <laughs> ตลกดีที่มันเป็นเรื่องนี้ที่ผุดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ ฉันอยากบอกชอบคนที่ฉันชอบ <laughs> เขิน คือ แต่แบบ เราก็ต้องยอมรับในผลลัพธ์อะนะว่าแบบมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดอะไรเงี้ยแต่ว่า แค่ เป็นความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาว่าแบบเราอยากทำสิ่งนี้ แต่ว่าก็เป็นแค่ความคิดไม่ได้ react กับมันไม่ได้ทำสิ่งนั้นจริงๆอะนะเพราะว่าแต่รู้สึกว่า consequence ที่จะเกิดขึ้นจากการที่ได้ทำสิ่งนั้นมันอาจจะแบบ เกินที่จะรับได้แล้วก็ มันอาจจะส่งผลต่อเรื่องอื่นด้วยในชีวิตแล้วแต่ก็ไม่อยากทำให้มันพังอะนะ ซึ่ง I don't know but ชีวิตมันช่างเปราะบางและ fragile เหลือเกิน We never know what's gonna happen next, what's gonna happen tomorrow. จริงๆ จริงๆ yeah <sighs> มันทำให้เตยไม่อยากทำอะไรเลยอะแต่อยากจะทำสิ่งที่เตยรักไปเรื่อยๆ วันนี้ได้ร้องเพลงก็รู้สึกดีมาก รู้สึกว่าอยากร้องเพลงทั้งวันทั้งคืน เตยชอบร้องเพลงมากอะทุกคน แต่อยากแสดง แต่อยาก express ความรู้สึก แต่อยาก express อยากเล่าเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างออกไป ถ้าพรุ่งนี้เตยต้องจบชีวิตเตยลง เตยก็รู้สึกว่าวันนี้สิ่งที่เตยทำก็คือจะร้องเพลง จะเล่าเรื่องให้ทุกคนฟัง แล้วก็จะทำสิ่งที่เตย enjoy doing อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่เตยรัก บอกรัก บอกรักคนที่เตยชอบ <laughs> ซึ่งมันอาจจะ in the end of the day เขาอาจจะไม่ใช่แบบคำตอบสุดท้ายของชีวิตเตย แต่เตยแค่รู้สึกว่าตอนนี้เลยเตยชอบคนเนี้ย แล้วเตยอยากบอกอะไรเงี้ย แต่ก็อยากที่จะทำสิ่งนั้นอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ามนุษย์อะเนาะมันก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มีตัวแปรมากมายในชีวิต มันก็ทำให้เราแบบต้องคิดมากขึ้น มันคงดีนะถ้าเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ แล้วเราก็ทำสิ่งที่เราต้องการทำออกไปเลยอะไรเงี้ย โดยที่เราไม่ต้องมา hesitate หรือคิดอะไรมากมายกับสิ่งที่เราต้องการที่จะทำอะไรเงี้ย just do it it would be nice แต่ว่ามันมีคนประเภทนั้นอยู่บนโลกใบนี้ที่แบบ I just do whatever I want มันมีเรื่องหนึ่งที่แบบคาจิตคาใจแต่อยู่นะ แต่เป็นคนที่มีปมในเรื่องของแบบ เตยเคยเล่าหลายรอบแล้วแหละว่าเตยแบบเหมือนมีปมในแง่ที่ว่าพูดไปก็ดูเหมือนแบบเราไม่ได้มันตีความได้หลายแบบ แต่เตยรู้สึกว่าเตยเป็นคนที่ได้รับโอกาสไม่เท่าคนอื่นด้วยภาพลักษณ์ของตัวเตยเอง เก็ตไหมแบบตอนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยเตยเป็นคนเหมือนแบบรู้จักร่างกายตัวเองดี แต่ก็จะแบบเต้นได้อะไรเงี้ย ก็ไม่เคยได้เป็นลีดเชียร์ลีดเดอร์อะไรเงี้ย เพราะว่าเตยไม่ได้ขาว เตยไม่ได้น่ารัก เตยไม่ได้แบบ beauty standard เตยไปประกวดร้องเพลง เตยก็ไม่ได้โดนคัดไปห้องคนที่แบบตกรอบแน่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็ได้รับโอกาสเพราะว่าความสามารถตัวเอง เพราะเขาเห็น ก็คือ เราไม่ได้มี privilege ในด้านความสวยงามตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย เราก็เลยเป็นปมตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเราแบบ เราจำได้ว่ามันเป็นอะไรที่แย่มาก แต่เคยพูดเรื่องแบบ beauty standard แบบทำไมเราไม่สวย กลับไปย้อนดูได้เป็นแบบไม่ใช่เป็น podcast นะเป็นแบบ YouTube ที่แต่ทำขึ้นมาแบบทำไม ฉันถึงไม่สวยอะไรประมาณเนี้ยมันก็มีหลายปัจจัยซึ่งแต่ก็พยายามจะเข้าใจตรงนั้นเพราะมันมีแบบ white supremacy หรือหลายๆอย่างที่มันส่งผลมาจากในอดีตจนถึงปัจจุบัน แต่เราก็น้อยเนื้อต่ำใจอยู่ดีในเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองว่าแบบ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นว่า ฉันสามารถทำสิ่งนั้นได้ฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้ ในขณะที่บางคนแทบจะ ถ้าเทียบเรื่องความสามารถอย่างเงี้ย เขาแทบจะไม่ได้ครึ่งของสิ่งที่เราทำได้ด้วยซ้ำ แต่เขาได้รับโอกาสมากกว่าเราเพราะว่า เขามี privilege ในด้าน beauty ในด้านความสวยความงามของเขาในภายนอกอะไรเงี้ย ซึ่งเตยก็มีปมเรื่องนี้แล้วมันก็ เป็นปมใหญ่มากๆ จนทำให้เตยแบบ คือมันเป็น คือมีปมอะเป็นคนมีปมแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆแล้วมันยังไม่ถูกแก้ไขสักทีเพราะว่าเตยยังไม่ได้แบบ ประสบความสำเร็จในด้านที่เตยต้องการที่จะทำแล้วไอ้ด้านที่เตยต้องการที่จะทำมันก็ดันเป็นด้านที่มันต้องใช้แบบ appearance เยอะมากแล้วในประเทศไทยก็คือแบบ มันยังไม่ถูกเบิกเนตรว่าจริงๆแล้วความสามารถ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน บางคนก็ยังมองว่า ก็ เธอต้องหน้าตาแบบเนี้ยเธอถึงจะได้รับความนิยม อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเตยก็โทษใครไม่ได้เพราะว่ามันเป็น สังคมมันมาเป็นแบบนี้เขาก็ นิยมแบบนี้เราก็ ทำอะไรอะถ้าเราอยากจะ ประสบความสำเร็จเร็วๆแล้วก็คือบินไปเกาหลีแล้วก็ไปทำหน้าใหม่อะไรเงี้ย ทำให้ตัวเองขาวหรืออะไรเงี้ย เพื่อที่จะให้คนอื่นยอมรับแต่รู้สึกว่า แต่อยู่ในจุดที่เตยเหนื่อยที่จะต้องทำให้คนอื่นยอมรับในด้าน appearance แล้วเพราะเตยเคย พยายาม มากๆแต่ว่าก็ เราไม่ได้มี แบบ ต้นทุนมากพอที่จะทำ เปลี่ยนยกเครื่องชั้นใหม่อะไรขนาดนั้นน่ะเก็ตปะมันก็เลยทำให้เราแบบได้แค่นี้แหละ เราก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยความสามารถของตัวเองอยู่เรื่อยๆแล้วก็ต้องแบบ present ตัวเอง พยายามเข้าหาคนพยายาม keep connection กับคนเพื่อที่จะให้เขาเห็นว่า เพื่อให้เขาเห็นเราอะ ต้องทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เขาเห็นเรา ในขณะที่บางคนแบบ แค่อยู่เฉยๆอะไรเงี้ย พอเห็นอย่างเงี้ยมันก็เศร้านะเว้ยพอเห็นอย่างเงี้ยมันก็แบบรู้สึกแบบ เออ โชคดีจังนะมึงอะ เก็ตปะ เออดีใจด้วยนะ คือเราไม่ได้แบบ มันเป็นความแบบ กดโกรธ ปนกับความแบบ ดีใจด้วย โชคดีจัง อะไรเงี้ย แล้วก็รอวันที่จะมีใครเห็นเราจริงๆสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย เห็นในสิ่งที่เราทำได้แบบคนที่ ถูกต้องด้วยอะไรเงี้ย มันมีบางคนที่เห็นสิ่งที่เตยทำได้เว้ยแต่มันยังไม่ใช่คนที่พาเตยไปในจุดที่เตยอยากที่จะไปได้อะเก็ตปะ เราจะต้องการให้คนเหล่านั้นแบบเห็น ในสิ่งที่เตยทำได้ เตยพยายามมากนะเว้ย เตยพยายามมากจริงแบบ มากๆจริงๆอะ ถ้าใครรู้จักเตยก็จะรู้ว่าเตยแบบ I can speak English very well. I mean, compared to before แต่แบบ แต่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษได้แบบนี้นะเว้ย แต่ไม่ได้บอกว่า my English is perfect. I still have a room for improvement แต่ว่า improvement แต่ยังพูดผิดๆถูกๆ I mean, to be honest แต่เตยพยายามมาไกลมากจากจุดที่เตยเริ่มต้นมา สิ่งที่เตยทำ YouTube ที่เตยทำ เตยเริ่มจากศูนย์ แล้วทุกวันนี้มีคน follow เตยแบบ 6,000 เตยเริ่มจากศูนย์แล้วมันใช้เวลานานมาก คือถ้าเตยเป็นพันรักน้องพันรักแมวอะไรเงี้ย แต่ก็คงไม่ต้องทำขนาดนั้น หรือว่าถ้าเตยเป็น บางคนอะไรเงี้ย เตยคงไม่ต้อง เริ่มจากศูนย์ คือเตย thankful มากนะ แล้วเตยก็ appreciate มากสำหรับคนที่แบบติดตาม podcast เตยแล้วก็ดูคอนเทนต์ที่เตยทำจริงๆ เพราะว่า เตยเลือกที่จะเป็นตัวเตยเอง แล้วเตยก็ทำมันออกมา โดยที่เตยไม่แคร์ว่าแบบ เขาจะเห็นเตยเป็นยังไง คนที่ดูจะ perceive เตยเป็นยังไง เตยใส่ใจกับสิ่งที่เตยพูด เตยใส่ใจกับสิ่งที่เตยพยายามจะเล่าออกไป เตยเน้นที่ quality เตยไม่ได้เน้นที่ appearance หรือพยายามที่จะทำให้ใครมาสนใจ แต่อยากให้คน ชื่นชมและชอบในสิ่งที่เตยทำ เพราะตัวเตยเองแบบที่ไม่ได้พยายาม พอเตยรู้สึกว่า คนที่เป็นแบบนี้ควรได้รับ ความสนใจมากกว่า คนที่ไม่ได้พยายามและ ได้รับความสนใจ ด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่ เก็ตไหม ซึ่ง มันก็ไม่ผิดแต่แค่รู้สึกว่า อย่างวันเนี้ยเตยไปที่บาร์แล้วเตยพี่คนหนึ่งที่ร้องกับเพื่อนเตยอะที่แบบเขาแจมกันอะ พี่เขาร้องเพลงเพราะมาก ชื่อพี่กั้ง เขาร้องเพลงเพราะมากทั้งเพลงภาษาอังกฤษและเพลงภาษาไทย เขาร้องเพลงเพราะมาก แต่เขาก็ มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำนะแต่เห็น เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำแต่เขาควรจะ she deserve better, she should be like a legit singer อะ เพราะเขาร้องเพลงเพราะมากจริงๆ แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกนี้มันไม่มีความยุติธรรมอยู่ในโลกนี้แบบมันไม่มีความยุติธรรมจริงๆแบบ มันยังมีคนมากมายที่แบบ เก่งมากแต่ก็ไม่ได้รับการมองเห็น ไม่ได้รับสิ่งที่คนที่เราไม่ได้รับสิ่งที่เราคิดว่าเขาควรจะได้รับ เก็ตไหม แล้วเตยก็ดันเป็นคนนั้นที่ อยากที่จะทำอาชีพนักแสดงซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องการ validation จากคนหมู่มาก ต้องการได้รับการยอมรับจากคนหมู่มาก It's so fucking hard, people. เราชอบทำไมกูต้องชอบสิ่งนี้นะจริงปะ ถ้าแบบเตยชอบบัญชีหรือเตยชอบกฎหมายหรือเตยชอบอะไรที่เตยไม่ต้องใช้หน้าตาตัวเองเป็นข้อพิสูจน์เนี่ยมันคงจะดีกว่ามากๆเลยแต่ว่าเตยดันชอบสิ่งนี้อะทุกคน แล้วเตยก็ต้องต่อสู้กับความที่แบบมัน crumble มันทำให้เตยรู้สึก hurtful มันทำให้เตยรู้สึกแบบอกหัก เวลาที่มีเรื่องอะไรบางอย่างที่มาสะกิด แล้วทำให้เตยรู้สึกแย่อะไรเงี้ยแต่ต้องเจอสิ่งเนี้ย ไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีใครเข้าใจเลยนอกจากคนที่แบบ เจอสิ่งเดียวกับสิ่งที่เตยเจออะ มันไม่มีใครเข้าใจเว้ยจริงๆ แต่เล่าให้เพื่อนเตยฟังแต่เล่าให้หลายๆคนฟังแต่ก็แบบ เขาก็ได้รับได้แต่รับฟังแต่ก็ไม่ได้เข้าใจถึงสิ่งที่เตยรู้สึกข้างในจริงๆว่าเตยรู้สึกยังไงกับการที่เตยแบบ เตยพยายามมาก เตยพัฒนาตัวเอง เตยพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าเตยทำอะไรได้บ้าง คือมันเป็น10 ปีเลยนะเว้ย แต่ก็ มันก็เหนื่อยแต่ว่าเตยก็ยังเชื่อลึกๆว่าเตย ทำได้เว้ย เพราะบางคนแบบ for example like Demi Moore ที่เพิ่งเล่น The Substance เขาทำอาชีพนักแสดงเป็น30 ปีแล้วเขาก็เพิ่งได้ออสการ์ตัวแรก แต่อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ เก็ตไหม แต่มันทำให้เตยรู้นะว่าความพยายามมันไม่สูญเปล่า แต่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำในสิ่งที่เตยต้องทำ ต่อไปเรื่อยๆ แต่จะทำทุกอย่างเพื่อที่ให้ เตยได้ทำสิ่งที่เตยรักต่อไป ตอนนี้จะทำหลายอย่างมากทุกคนเพื่อที่จะได้แบบ ทำการแสดงต่อไปเรื่อยๆ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ <laughs> ทุกคนช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ คือเตยแบบเตยตั้งใจจริงๆอะทุกคน เตยต้องการแบบ เป็น ช่วยซื้อหมวกเตยหน่อยทุกคน <laughs> get ปะ แบบ merch ที่เตยทำหรือว่าใดๆหลายๆด้านแบบถ้ามีโอกาสแบบช่วยแชร์ช่วย subscribe หรือแบบ ใดๆก็ได้ เพราะว่าเตยพยายามกับทุกสิ่งในชีวิตของเตยมากจริงๆ ถ้าแบบ จากใจอะ ทุกคน แต่ไม่เหนื่อยหรอก แต่ทำได้เรื่อยๆแหละ แต่ก็อยากให้มันออกดอกออกผลเหมือนกันอะเก็ตปะ แต่อยากพิสูจน์ให้ใครหลายๆคนรู้ว่า ความพยายามของคุณมันไม่ได้สูญเปล่า ต่อให้คุณไม่ได้มีต้นทุน ไม่ได้มี quality เหมือนคนที่เขาประสบความสำเร็จง่ายๆ คุณก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน แต่อยากพิสูจน์สิ่งนี้ให้หลายๆคนเห็น เก็ตปะ แล้วเตยจะทำมันได้ แต่รู้สึกอย่างนั้น แล้วทุกคนจะเชื่อ ในสิ่งที่เตยเชื่อ one day ต่อให้วันนี้เตยจะแบบ ถูกสั่นคลอนด้วยปมของเตยหรือเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตเตยมากมาย ที่มันเกิดขึ้น แต่เตยก็จะ ยืนหยัด เพื่อใครหลายๆคน เพื่อตัวเตยเอง เพื่อที่จะพิสูจน์กับตัวเองให้รู้ว่า ความพยายามมันไม่สูญเปล่า สิ่งที่เตยมีมันจะเกิดประโยชน์ แล้วมันจะได้ถูกเล่าออกไปให้ทุกคนรู้ แต่มีความคิดว่าเตยอยากทำหนังสั้น แต่เตยแบบไม่อยากเล่าเรื่องตัวเองออกไปตรงๆ แต่อยากทำให้มันแบบ มีอะไร และทำให้ทุกคนแบบอยากติดตามอะไรเงี้ย มีโปรเจกต์มากมาย ยังไงก็ฝากช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ เก็ตไหม <laughs> นั่นแหละ ประมาณนี้ในวันนี้ไม่ได้มีอะไรหลักๆมากมาย แค่เหมือนมาบ่นให้ทุกคนฟัง ใคร resonate ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ เช่นเคย นะคะ แล้วก็ อย่าลืมว่าชีวิตมันช่างสั้นและ fragile อยากทำอะไรก็รีบทำนะทุกคน เราไม่มีทางรู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละ คุยกับตัวเองวันนี้ก็ ลาไปก่อนแค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย